สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ ในกรณีที่ พื้นที่สัญญาณโทรศัพท์อ่อน เราจะเร่งเน็ต ให้แรงขึ้น แค่เปิดโหมดเครื่องบิน แล้วก็ใช้แอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Net Monster นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ ด้านล่าง ขวามือตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ ไปหาหัวข้อ Phone Info นะครับ พอเราแตะไปข้างในนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของ โทรศัพท์นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆ สไลด์ด้านบน นะครับของมือถือลงมานะครับ เราก็จะไปเปิด โหมดเครื่องบินนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ อันดับแรกเปิดโหมดการบิน การเปิดโหมดการบินเนี่ย นะครับ ก็จะช่วยนะครับให้มือถือเนี่ย หยุดค้นหาสัญญาณเสียงโดยสิ้นเชิงนะครับ และก็ ป้องกันการโทรเข้าโทรออกนะครับ ด้านบน เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์นะครับรูปเครื่องบิน นะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับ มาหาหัวข้อ Set Prefer Network Type นะครับ Set Prefer Network Type ด้านหลังมีลูกศรเพื่อนๆแตะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่า นะครับ บางรายการเนี่ยจะมีคำว่า พี อาร์ แอล พี อาร์ แอล ตัวนี้ก็คือ Prefer Roaming List นะครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆเลือกตัวนี้ แอล ที อี ซี ดี เอ็ม เอ นะครับ พี อาร์ แอล นะครับ โดยสรุปเนี่ย จะ ทำให้มือถือเราเนี่ย ค้นหาสัญญาณ เป็นลำดับ เช่นจะหาตัวนี้ก่อน แอล ที อี เสร็จแล้วมาหา ซี ดี เอ็ม เอ เสร็จแล้วมาหา อี วี ดี โอ มาหา จี เอส เอ็ม แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ซึ่งเป็นการเสียเวลา ซึ่งเป็นการเสียเวลา สมมุติว่าถ้าไม่มีคำว่า พี อาร์ แอล นะครับ เช่นตัวนี้ ก็จะจับนะครับสัญญาณโดยอัตโนมัตินะครับ ตัวไหนสัญญาณ แรงก็จะไปจับตัวนั้นก่อนนะครับ เช่นถ้า จี เอส เอ็ม แรงก็จะไปจับ จี เอส เอ็ม ก่อน แอล ที อี แรงก็ไปจับ แอล ที อี นะครับ แต่ผมแนะนำว่า ให้เราเลือก แอล ที อี only นะครับ เนื่องจากว่า สัญญาณ สี่จี คือ แอล ที อี เนี่ยมันเสถียรนะครับ ถ้าเราใช้ คือมีสองตัว เพื่อนๆจะเลือก แอล ที อี only หรือ เอ็น อาร์ only ก็ได้นะครับ คือ ห้าจี ต้องลองดูว่า พื้นที่ของเราที่เราใช้งานเนี่ย เอ่อ แอล ที อี หรือ เอ็น อาร์ เนี่ยมันเสถียรหรือไม่นะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วถ้าเรามีการ เดินทาง นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ แอล ที อี อย่างเดียวนะครับ เราแตะ แอล ที อี only ก็คือ สี่จี นะครับ ด้านล่างมาหาคำว่า Mobile Radio Power คือตัวนี้ นะครับ แต่เปิด ก็เรียบร้อยนะครับ คือ เราสามารถที่จะทดสอบได้นะครับ โดยการที่เราไปลองเปิด YouTube ดูนะครับ ต่อให้สัญญาณอ่อนนะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดู YouTube นะครับได้นิ่ง หลังจากเปิดไปประมาณ สาม นาที ห้า นาที เราเปิดดู YouTube เราเปิดดู เอ่อ Facebook นะครับ หรือ เอ่อ แอปตัวไหนก็ตามแต่ที่ใช้เน็ต มาก วิธีนี้นะครับ ก็จะทำให้เน็ตเรา มีความเร็วขึ้น มีความเสถียรขึ้น เนื่องจาก ข้อที่หนึ่ง หยุดค้นหาสัญญาณเสียงโดยสิ้นเชิง ข้อที่สอง เชื่อมอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ข้อที่สาม เมื่อมีการค้นหาสัญญาณเสียง โมเด็มมีเวลาจัดการเฉพาะ เน็ตอย่างเดียว ลดความหน่วง ลด packet loss นะครับ ข้อที่ สี่ เครือข่าย สี่จี ห้าจี อย่างเดียวจะเสถียรมากขึ้น เพราะไม่ต้องสลับไปหาสัญญาณเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้ ลองไปใช้งานดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ